สวัสดีค่ะ มิตรรักนักลงทุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดก็จะมาแบ่งปันแนวทางตัวเลขอีกแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขในวันนี้เป็นตัวเลขประจำวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ ตัวเลขที่แอดจะให้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปลงทุนในฮานอย ลาว เวียดนาม หุ้น นิเคอิ ฮั่งเส็ง ไต้หวัน เกาหลี ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลงทุนได้ทั้งวันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะคะ ใช้สติในการลงทุน หากได้ตามเป้าหมายแล้ว ก็ให้หยุดนะคะ ใครยังไม่มั่นใจลองจดแนวทาง แล้วไปเทียบกับผลการออกรางวัลดูนะคะ สำหรับแนวทางที่แอดจะให้ในวันนี้ ได้แก่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดตัวเลขดีๆ แบบนี้ แนวทางโดนๆ แบบนี้นะคะ อย่างของเมื่อวานนะคะ วันที่ 27 เข้าลาวพัฒนาสามตัวตรงๆ เลยนะคะ ถ้าใครติดตามแอดก็รวยรวยรวยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนค่ะ ไปแล้ว